มาเด้อจ้ามากินแกงหน่อไม้นำกันยามมื้อแลง นี่ค่ะแซ่บเด้อพี่น้องเลย อืม มีแกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีส้มตำรสเด็ดเนี่ย นี่จ้าส้มตำ แซ่บ ว้ายฮ้อนน่ะเฮ็ดแกงหน่อไม้เพิ่งแล้วจ้ะ <coughs> มาเด้อมากินนำกันถ้วยบักใหญ่หนึ่ง <coughs> อืม อร่อยร้อนมาก มันค่อยสด
หืม
ค่อยสดมันฮ้อน
อืม ออกจากเตา
ป๊าดโถแซ่บนะ แกงใหม่ๆฮ้อนๆ กินแต่แกงหน่อไม้ <laughs> ว้าว เบิ่งควันด้วยอะค่ะคุณน่ะเห็นบ่ควันถูๆอยู่มันฮ้อน เพิ่งตักออกมาจากหม้อ อร่อยนะจ๊ะ ฮ้อนน่ะ เป่าก่อนอืม แซ่บเนาะ
อืม
หน่อไม้มันสด
หวาน
เออหน่อไม้หวานหวาน เขาเรียกหน่อไม้ไผ่หวานน่ะ
อืม
ถุงละสี่สิบ
ได้สี่หน่อ
อืม
หน่อละสิบ
ฝนตกเขาเลยลดให้ ถุงละ สามถุงร้อย อาดแซ่บนะใส่เดี๋ยวเด้อ ใส่ผักคะ ใส่ผักคะใส่ผักกะแยง ใส่บวบเหลี่ยม แล้วก็ใส่ฟักทองใส่บักอื้อบ้านคอยละจ้ะ นั่นล่ะ มี มีชะอม มีผักกะแยงมีผักอีตู ผักอีตูก็ใบแมงลักชะอมก็ ผักคะบ้านคอย สรุป สรุปมาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกัน ใส่ฟักทองใส่บวบเหลี่ยม
อันนี้อะไร
ใส่ชะอมใส่ผักกะแยงใส่ผัก ใบแมงลัก ใส่บวบเหลี่ยม หวานเนาะ หวานบวบน้ำหวานบักอื้อน้ำ มาเด้อจ้ามุทะลุจอมากินนำกัน <laughs> มุทะลุจอนะคะ มีไหมคอนเซปต์มุทะลุจอ อืม อืมตำบักส้มเผ็ดๆ
ไม่ได้เลย
กินกับแคบหมูนะคะ อืม อืม พี่น้อง มาเด้อ อืม อืม โอ้ยมาเด้อจ้า อืม อืม ส้มตำ แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้
มันจะน่าจะเผ็ด
อืม เผ็ดๆก็อายนะจ๊ะ เผ็ดๆก็อายนะคะ อายชิป นางน้อย พาเที่ยวพากิน หลายห้อง อืมฮ้อน เอาบ่
พอแล้วอืม
อืม อืม
เอาไป
อืมแบ่ง อึบ หน่อไม้เยอะๆ ใส่ผักกะแยงมันหอมเด้แกงหน่อไม้นะใส่ผักขา ใส่ผักขาพร้อม
ห่อนเหรอ
อืม พอแล้วเนาะ เอาลงจากหม้อ เอาผู้ใดอยากก็มาเด้อมากินนำกันเด้อจ้า ตำบักหุ่งแคบหมูแกงหน่อไม้ อืม อืมอืมแบบนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ เข้ากันอืม บักส้มเผ็ดเผ็ดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆนะบู๊เข้าอ่ะ แต่แนวฮ้อนๆแต่แนวเผ็ดเผ็ด กินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ อืม อร่อยช่วง ค่ำสองทุ่มกว่า
เผ็ดเหรอ
อืม เฮ้ย แกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่งมัน แต่แนวฮ้อนๆเด้ อืมอืมมันเข้ากัน ผัดหมู อืม ไว้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ฝนก็ตก
อืม ฝนตก
อืม
อืม ฝนกรุงเทพตกแล้วเนี่ย
อยู่อุดรก็ตก
อืม <laughs> โทษเด้อจ้า <laughs>